สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแชร์ มารีวิว Planner Set Green กันนะคะ ก็คือเป็นเซตที่เน้นสีเขียวสำหรับคนที่ชอบสีเขียวก็คือแต่ละหน้าก็จะมี hyperlink เกือบทุกหน้าแทบทุกหน้าเลยล่ะค่ะว่าจะมี hyperlink อยู่ ทีนี้เวลาเราจะใช้ hyperlink เราต้องกดปกติมันจะเป็นเครื่องมือเวลาเขียนแบบนี้ใช่ไหมคะ เวลาเราจะกด hyperlink เราก็กดที่ปิดเครื่องมือนี้ก่อน จากนั้นอันนี้เล่มสีเขียวสมุดโน้ตเล่มสีเขียวเนี่ยกดหนึ่งครั้งปุ๊บจะวิ่งไปหา planner รายเดือนนะคะ กดที่ตัวมันก็จะขึ้นมาหน้านี้ก็จะมีแถบเครื่องมือคือ H ก็คือหน้า home เมื่อกี้ N ก็คือหน้าของโน้ตแล้วก็แถบแต่ละเดือนไปที่ H ก่อนเมื่อกี้เรากดเล่มสีเขียวต่อไปเรากดเล่มโน้ตนะคะ กดหนึ่งครั้งก็จะวิ่งมาที่โน้ตซึ่งโน้ตก็จะมีให้เลือกอยู่4แบบก็คือ แบบจุดแบบสี่เหลี่ยมแบบ grid แบบลายแล้วก็ blank นะคะ เราสามารถกดได้เลย เช่น ถ้าเรากดที่ grid นะคะ ก็จะวิ่งไปที่หน้า grid ถ้าจะกดไปที่ลายก็วิ่งไปหน้าลาย blank ถ้าเรากดตรงนี้ก็จะวิ่งไปหน้า collection sticker อันนี้ก็คือ add ไว้แล้ว เนี่ยเซตสติกเกอร์ก็จะเยอะมากเยอะพอสมควร ซึ่งตัวสติกเกอร์แต่ละตัวก็สามารถย้ายได้ เวลาเราจะแก้ไขก็กดเปิดเครื่องมือการใช้งานนะคะ เนี่ยก็จะสามารถเลื่อนได้ขอบได้แต่ละอันเลย เย้เสร็จแล้ว